พร้อมมากนะฮะวันนี้ทั้งสองทีมนะครับบอลเจ็ดสีนะครับมาถึงคู่ชิงนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับวันนี้ ภาวนานะครับอย่าให้ฝนตกนะฮะที่สนามสุขเลยวันนี้ อยากเห็นคู่ชิงนะครับรักใครเชียร์ใครนะครับชอบใคร นะครับไม่ว่าจะเป็นชัยนาทหรือหมอนทองวิทยา บอกตรงๆนะครับบอลคู่นี้ไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับแต่แน่ๆต้องมี ทีมที่ชนะหนึ่งเดียว นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกนะครับวันนี้ เตรียมใจนะครับ รองรับความรู้สึกนะครับความสนุกสนานมีแน่ๆนะครับแล้วก็เชื่อกันว่า มั่นใจนะครับว่าจะมีไม่ต่ำกว่าแปดลูก เพราะอะไรครับเพราะวันนี้แรงอัดฉีดนะครับมีหลายทิศทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนทองไม่ว่าจะเป็นชัยนาทนะครับ วันนี้ได้ข่าวแว่วๆมานะครับว่า อาจารย์สนธิริมทองกุลนะครับจะให้หนึ่งล้านบาทนะครับ ทั้งสองทีมหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องติดตามนะครับ พิมพ์ริพายก็จะให้ทีมละแสนห้า มีอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภา แล้วก็บอยท่าพระจันทร์นะครับ ให้เป็นลูกนะครับคุณบอยท่าพระจันทร์มีหลายคนนะครับต้องติดตามนะครับผลจะออกมาไงต้องติดตาม